คือดูแถวนะคะทุกคน ยาวมาก ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ดูนะคะมีคนต่อเรา ใกล้แล้วนะคะทุกคน ใกล้จะได้เข้าไปแล้ว แล้วก็ไปรอคิวข้างในต่อ ปกติ 30-45 นาทีนะคะ การจะได้ เข้าไปข้างใน โอเคเรามาถึงตรงนี้แล้วทุกคน เกือบแล้ว ใกล้เข้ามาถึงที่แล้ว โอเคนะคะ ตอนนี้เขาก็ปิดประตูแล้วนะคะ เพราะว่ามันหนาวมาก ข้างในต้อง keep warm เดี๋ยวถึงจะเข้ามาข้างในแล้ว เราก็ต้องรอคิวต่อไปนะคะ เพราะว่าคิวเยอะมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวได้ที่นั่งแล้วเรามาถ่ายต่อนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็สั่งอาหารไปแล้วนะคะ ก็สั่งเป็น lemon mousse กับ Earl Grey นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะรสชาติเป็นยังไง โอเค ตอนนี้ Earl Grey ของเราก็มาแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ของหวานเราก็มาแล้วนะคะ มูส อันนี้ของพี่แพรว คือมันสวยมากนะคะ แต่ว่าถ่ายรูปออกมาแสงมันไม่ค่อยโอเคเลยอะถ้าดูเฉยๆอะมันสวยแต่แบบถ่ายรูปมันก็ค่อนข้างยากนิดนึง เนี่ยมุมเนี้ยแสงสวยแต่ไม่รู้จะถ่ายอะไร แต่พอหันมามุมนี้มันสวยมากแต่แสงไม่สวยอะ ทำใจ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ทำใจ ทางออกคืออลังการมาก มันก็คือโรงแรมอะนะคะทุกคน โอเคออกทางนี้ ไปแล้วนะอยากพักอยู่ที่นี่มาก ถ่ายไปถ่ายมาก็คือตกบันได <laughs> ล้อเล่น น่ารักมากให้ตายเถอะ ตอนนี้เรามา subway นะคะ แปลว่า underground คือน่ารักมากอ่ะ อยากซื้อไปจัดที่บ้านเลย ยิ่งใหญ่เกรียงไกรอะไรเบอร์นี้ ชอบอ่ะ ร้านชื่อร้านนะคะ ถือว่าเมโทรสะอาดใช้ได้นะคะ ผ่านผ่านให้ผ่าน ที่จะบอกคือ Four Seasons อยู่ตรงนี้นะคะ ได้ทำเลดีมาก เพราะว่าฝั่งตรงข้าม Four Seasons ก็คือ Change Bridge อย่างที่บอก Four Seasons นะคะ แบบทำเลดีมาก Sofitel ถัดมาก็เป็น The Change Bridge สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Hero Square นะคะ ข้างบนตรงนี้ แล้วข้างหลังเนี่ยก็จะมีสวนเป็น thermal bath นะคะ นั่นก็คือแบบว่าเหมือนโรงอาบน้ำที่เป็นแบบน้ำพุร้อนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเดี๋ยวก็จะมี botanical garden นะคะ ลมแรงเหมือนเมื่อวานเลยแต่โชคดีวันนี้ฝนยังไม่ตกยังมันจะตกแน่นอนแต่ว่ามันยังไม่ตกนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ เกษตรกรรมการเกษตรของ Hungary นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดให้เข้าชมวันนี้เพราะว่าเป็นวันคริสต์มาสนะคะ น่าเสียดายไว้โอกาสหน้า มีความเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ ตอนเครื่องรางยมทูตนะคะ ชอบอะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าหลักของ โรงอาบน้ำนะคะ Thermal Bath ในที่สุดเราก็เข้ามาแล้วนะคะ อากาศอันอบอุ่น เราก็สามารถ ถอดโค้ทได้สักทีเพราะว่าข้างนอกมันหนาวแบบหนาวมากๆหนาวสุดๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตารางบอกแร่ธาตุในน้ำพุร้อนที่เขามีนะคะ โซเดียมตารางธาตุจำได้กันไหมเนี่ย ลืมไปหมดแล้วยังได้อยู่ เราก็เข้าไปดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าเราไม่อาบ เพราะว่าเราอาบน้ำมาแล้ว แต่มันก็น่าลองนะ มันมีแบบ massage มีแบบนวดโน่นนี่นั่นด้วยเหมือนแบบ ที่ สถานอาบน้ำน้ำพุร้อนควรจะมีนะคะ นึกถึงแบบทางภาคเหนือที่เราจะมีแบบไปต้มไข่กินกันอะไรเงี้ย แต่ที่นี่มันปิด 3 ทุ่มนะคะ 9 p.m. ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวัน Christmas Eve ก็ยังปิดเวลาเดิมไม่เคยดีใจที่แดดออกขนาดนี้มาก่อนนะคะ หนาวมากอะแดดมันอุ่นอะ ดีแดดออกจะได้เดินไปร้านอาหารแบบอุ่นๆนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นแมปนะคะ เราก็อยู่ตรงจุดแดงๆตรงนี้ ตัวปราสาทก็จะเป็นแนวยาว ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์แมทธิว คนที่สร้างปราสาทนี้ เดี๋ยวเราจะไปแกลเลอรี่กันนะคะ ตรงโน้น อยากเข้าไปดูข้างใน อยากเข้าไปดูรูปภาพที่สำคัญคือมันอุ่น ข้างนอกหนาวมากนะคะ ตั้งใจมาดูงานศิลปะ ได้มาดูอาคารเฉยๆแทน อยากดูรูปภาพ อยากดูแบบว่าเข้าไปในแกลเลอรี่เข้าไปดูจริงๆ อันนี้มาดูวิวดูปราสาทเฉยๆ ไม่ค่อยอินอยากเข้าไปอ่านเข้าไปดูงานศิลปะ เอาเป็นว่าวันนี้เราหมดแค่นี้นะคะ กับที่พัก ที่น่าไปประเทศต่อไปไปบราติสลาวาเชนชอบมากคือสโลวาเกียแล้วเจอกัน